ทุกคนอยากได้พลังบวกฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ มีบุญมา
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมจากทาง TikTok Facebook YouTube ทุกโซเชียลมีเดียเลย ตอนนี้วันดาสตอรี่อยู่ที่วัดมะขามวสันเจ้านะคะ จัดงานปล่อยโคท้องเห็นเห็นโคตัวใหญ่ๆไหมคะ อยู่ด้านหลังนู้นเลยเนาะแล้วก็ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ อีก มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท รวมๆวันนี้เนี่ยเราทำบุญไป สี่หมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ เราจะจัดทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะคะ นี่ซึ่งมีพี่ๆหลายๆท่านนะคะมากัน มาเข้ามาเฟรมเลยมาพี่นุชนี่คือเราเราก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้บุญด้วยกันนะ เราจะจัดทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า แล้ว ใครสนใจอยากจะทำบุญดูรายละเอียดหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาในคลับสวดมนต์ก่อนนอนทาง ไลน์ Open Chat ได้นะคะ วันนี้กิจกรรมเนี่ยคือสู้ชีวิตมากนะคะ แต่ชีวิตสู้กลับคือฝนตกหนักมาก แล้วก็โอ้อุบัติเหตุอะไรหลายคนนะคะ สู้กันมากเลยแต่วันนี้ก็ดีใจมากเลยมีเกือบยี่สิบสามสิบท่านเลยทีเดียวนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ เดี๋ยวมีประมวลภาพวันนี้ด้วยนะ เอาบุญมาฝากเดี๋ยวเราไปชมประมวลภาพกันเลยค่ะ
สาธุ
เอาบรรยากาศการปล่อยโคท้องปล่อยปลาหน้าเขียงตอนนี้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่เอาบุญมาฝากนะคะท่ามกลางสายฝนโปรยปราย
ส่งเสริม ความสำเร็จใดๆก็สามารถสำเร็จได้ทั้งนั้น ให้ใจได้สัมผัสความสุข
บรรยากาศดีมาก ไลฟ์สดไปด้วย
กับความสำเร็จเหล่านั้น
เอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ให้สิ้นสัพพโศก
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสัพพภัย
ให้สิ้นสัพพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ในปัจจุบันชาตินี้เธอ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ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 
สาธุ สาธุสาธุ
เข้าห้องน้ำแล้วก็หายไปเลยนะคะวันนี้ไปรับจากบางกะปิมานะคะ ดีใจจังเลยอ่ะได้เป็นกัลยาณมิตรให้
สัมมา อรหัง สัมมา หา ธรรมบูชา มหาปัญโย
นี่ค่ะเอาปลาถังกระจายมาเลย
เอ๊ะวันนี้เรามีมีทีมบอกมาเพิ่มอีกหนึ่ง
โอเคสาอันนี้มีภาพมีภาพเคลื่อนไหวด้วย กินดุดันกินแบบดุดันไม่เกรงใจใครนี่มันนิ้วฉัน เธอนี่มันนิ้วฉัน อยากกวาดแล้วก็ให้ คือสู้ชีวิตมาก
ให้คุณพ่อคุณแม่ติดแผ่นทองนะคะให้ท่านแข็งแรงแข็งแรง เอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
รอจนแบตหมดแล้วนะ ล็อกนี้นี่คือระดับภาคกลางนะคะ หกสี่หกหนึ่งหก หกหนึ่งหกหกสวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์นะคะ ประดิษฐานพระบรมพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ และฝั่งนู้นคือโบสถ์พระไตรปิฎก ประติมากรรมที่นี่งดงามสวยงามมากค่ะทุกคน ด้านนู้นโบสถ์พระไตรปิฎก นี่ค่ะ พระบรมพุทธเจ้าอีกนะคะ แนะนำแนะนำให้มาตอนเย็นนะคะ อย่ามาตอนนี้